สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็วันนี้สลับกับคุณพ่อนิดนึงเพราะคุณพ่อเขาต้องรีบกลับนะครับ ผมก็เลยมาพูดทีหลังนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากเลยที่คุณพ่อพูดก่อน แล้วก็พอดีลุงจรถามคุณพ่อด้วยคำถามหนึ่งนะครับ ซึ่งเผอิญหัวข้อที่ผมเตรียมมาเนี่ยมันเป็นหัวข้อเรื่องนั้นพอดีเลยนะครับ ก็คือคำถามที่ลุงจรถามพ่อว่า คนที่เขาทำความดีเนี่ย เขาจะได้ไปสวรรค์เหมือนกันไหมถ้าเขาไม่ได้เป็นคริสต์นะครับ ประเด็นเนี่ยนะครับคำสอนในศาสนาคริสต์ของเราจริงๆแล้วเนี่ยนี่ผมไม่ได้มาเถียงอะไรกับพ่อเลยนะครับ บอกไว้ก่อนนะผมไม่ได้มาเถียงอะไรกับพ่อนะครับ เพียงแต่ว่าผมจะพูดในมุมของ เทววิทยาศาสนาคริสต์ตรงๆ เนื่องจากว่าคุณพ่อเนี่ยผมเข้าใจว่าคุณพ่อก็คือพูดเข้าใจง่ายนะครับ ว่า คนทำความดีก็ได้ไปสวรรค์นะครับ แต่ว่าในหลักเทววิทยาของศาสนาคริสต์ตั้งแต่แรกแล้วเนี่ยตั้งแต่แรกเลยครับ ที่พระธรรมพระคัมภีร์เขียนไว้ พระเจ้าสร้างให้เราอยู่ในสวรรค์แต่แรกอยู่แล้ว โดยที่ยังไม่มีใครทำอะไรดีหรือไม่ดีเลย คืออาดัมกับเอวาจำได้ไหมครับ มนุษย์คู่แรกที่พระเจ้าสร้าง พระเจ้าสร้างให้อยู่ในสวรรค์แต่แรกเลย นี่คือคำสอนศาสนาคริสต์ แล้วการที่เราไม่ได้อยู่ในสวรรค์ สาเหตุเพราะอะไร เพราะเราทำบาป เพราะมนุษย์นั้นทำบาปก็เลยต้องละเหตุออกมาจากสวรรค์ ดังนั้นปัญหาของการไม่ได้ไปสวรรค์จึงไม่ใช่เรื่องของการทำดีแล้วได้ไป แต่เป็นเพราะดันทำบาปเลยต้องออกมา ซึ่งผู้ที่จะช่วยเราเอากลับไป ก็คือพระเยซู เป็นผู้ที่จะมาเป็นพระผู้ช่วยให้รอด นั่นก็เลยเป็นสาเหตุที่เราต้องแพร่ธรรม สาเหตุที่บรรดามิชชันนารีนะครับ ในยุคโบราณแต่ก่อนจนสมัยไหนๆเนี่ยพากันออกมาจากบ้านเกิดเมืองนอนของตัวเอง เพื่อที่จะมาประกาศความรอดของพระเยซูคริสต์ให้มนุษย์ได้รับรู้ให้มากที่สุดนะครับ เพราะว่าพระเยซูนั้นมีสิทธิอำนาจในการยกโทษบาปได้ ทีนี้บางคนมาฟังแล้วทำไมมีสิทธิอำนาจในการยกบาปได้ล่ะ เพราะพระเยซูบอกว่าพระองค์เป็นพระเจ้า พระเยซูบอกพระองค์เป็นพระเจ้า เป็นพระบุตรพระเจ้า พระองค์เลยมีสิทธิอำนาจในการยกบาปได้ ถามว่าเรื่องนี้แปลกไหม ไม่แปลกครับ เราเห็นเรื่องนี้อยู่ทุกเมื่อเชื่อวันด้วยซ้ำไป นะครับ ไม่ต้องอื่นไกลเลย วันนี้เป็นข่าวเลยนะครับ เขาได้กลับบ้านแล้ว เขาคนนั้นได้กลับบ้านแล้ว หลังจากที่เขามาประเทศไทยแล้วเขาก็ยอมรับผิด แล้วเขาก็บอกว่าเขาจงรักภักดีรัก กษัตริย์ พระมหากษัตริย์สามารถใช้เซ็นพระปรมาภิไธยนิรโทษกรรมทุกคนได้อยู่แล้ว ดังนั้นพระเจ้าเป็นกษัตริย์แห่งจักรวาลสากลโลก พระองค์มีสิทธิอำนาจในการยกบาปให้กับใครก็ตามที่มาขอการอภัยบาป อันนี้มันเป็นเรื่องธรรมดาเราเห็นอยู่แล้วไม่แปลก พระเยซูบอกว่าพระองค์เป็นพระผู้ช่วย ให้รอด พระเยซูไม่ได้บอกว่าพระองค์เป็นครูอย่างเดียว ครูสอนเด็กให้เป็นคนดี โอเคหมดหน้าที่ครูแล้วถูกไหมครับ แต่พระเยซูบอกว่า พระองค์ไม่ได้เป็นแค่ครูอย่างเดียวนะพระองค์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดพระองค์มาช่วยด้วย เปรียบไปง่ายๆนะครับถ้าสมมุติเราบอกว่าเราจะทำความดี เพื่อไปสวรรค์ ทำความดีเพื่อไปสวรรค์ แต่ว่าโลกนี้เรารู้อยู่แล้วว่ามันเป็นโลกที่ย่ำแย่มาก นะครับเปรียบไปเหมือนบรรยากาศในนี้เลยคือเป็นพายุ เป็นน้ำเป็นคลื่นที่รุนแรงนะครับ ถ้าเราพยายามจะว่ายไอ้เจ้าน้ำเนี่ยให้ไปถึงฝั่งรอดชีวิตเนี่ย ไม่มีอะไรรับประกันได้หรอกว่าเราจะทำได้ทุกคนหรือเปล่า พูดง่ายๆก็คือว่า คุณความดีของเราที่มี มากพอไปสวรรค์ใครกล้ามั่นใจวันนี้ ฉันทำความดีพอฉันไปสวรรค์ได้แน่ความดีฉันมีปริมาณมาก อันนี้ยังไม่พูดถึงว่ามีความบาปมากแค่ไหนนะครับ ถ้านับกันแล้วเนี่ยชั่งกันแล้วอุ้ย บางทีสเกลตาชั่งนี่บาปอาจจะมากกว่าก็ได้นะครับดังนั้นคนที่พูดว่าไปทำความดีเพื่อไปสวรรค์เอาความดีตัวเองเนี่ย เหมือนคนที่ว่ายน้ำเองแหละไปสวรรค์ว่ายน้ำเพื่อไปถึงฝั่งให้ได้ นะครับแต่เราคริสตชน คือคนที่ รับความรอดโดยพระเยซูพระเยซูเหมือนกับในพระคัมภีร์ที่พระองค์ปรากฏขึ้นตอนที่เรือของเหล่าสาวกกำลังเผชิญคลื่นลมอย่างรุนแรงพระเยซูเดินบนน้ำ ไปหาเขาแล้วบอกเปโตรว่ามาเถอะ พอเปโตรจะเดินไปน้ำด้วยตัวเองเป็นไงครับเอาละภาพต่อไป ภาพต่อไปครับ เปโตรพยายามเดินบนน้ำด้วยตัวเอง ไปได้สักพักหนึ่งคลื่นลมรุนแรงโอ้โหโลกนี้มันช่างน่ากลัวเปโตรจมน้ำ แล้วพระเยซูทำอะไรครับอ๋อ จมไปเลย เปล่าพระเยซูเข้าไปช่วยเปโตรขึ้นมา นี่คือพระผู้ช่วยคือคอยช่วยอยู่ตลอดนะครับ พระเยซูเนี่ย การเชื่อพระเยซูหรือไม่เชื่อพระเยซูไม่ใช่ว่าไม่เชื่อแล้วพระองค์ก็เลยกดหัวแล้วลงไปจมน้ำตายไม่ใช่ ถ้าเราจะจมน้ำเราจมน้ำเพราะความบกพร่องของเราเองความอ่อนแอของเราเองหรือบาปของเราเองพูดง่ายๆครับถ้าเราจะตกนรกอ่ะ พระเยซูไม่ได้เป็นคนมาทำให้เราตกนรก พระองค์มาช่วยอย่างเดียวแต่เราตกนรกเพราะบาปของเราเองถ้าเรายังมีบาป ถ้าเรายังมีความผิดบกพร่องต่างๆเราก็จะไม่ส่งไปสวรรค์ แต่พระเยซูมาเพื่อช่วย นะครับแม้เราอาจจะยังไม่ส่งไปสวรรค์แม้เรามีความบกพร่องพระเยซูบอกว่าเชื่อไหมเชื่อใจไหม เชื่อใจผมไหมเชื่อใจเราไหม นี่ ยื่นมือมาให้ เราคว้ามือพระเยซูนี่ก็คือการรับความเชื่อการรับเชื่อการล้างบาปของเราใช่ไหมครับเราคว้าพระองค์ไว้พระองค์ก็ให้อภัยบาปและนำเราขึ้นมา ช่วยเรา ดังนั้นพระเยซูคือเป็นพระผู้ช่วยแบบนี้ นั่นคือทำไมเราจึงต้องบอกทุกคนให้มากที่สุดเลยว่า คนนี้ช่วยได้คนนี้ช่วยได้นะคนนี้ช่วยได้คนนี้นิรโทษกรรมได้นะ เราได้รับการนิรโทษกรรมมาแล้วคนนี้ช่วยได้อยากบอกอยากบอกอยากบอกทุกคนนั่นก็คือเหตุผลที่ทำไมเราจึงต้องประกาศเรื่องของพระเยซูให้คนอื่นรู้เยอะๆทำไมศาสนาคริสต์จึงต้องชักชวนคนให้มาเชื่อ มิชชันนารียอมทิ้งบ้านเกิดยอมมาตายที่ประเทศที่ตัวเองไม่รู้จักต่างชาติต่างภาษาบางที่เนี่ยเบียดเบียนฆ่าทิ้งก็ยอมเสี่ยงเพราะหวังตรงนี้แหละอยากนำความรอดเนี้ยความช่วยเหลือของพระเยซูเนี่ยมาให้ทุกๆคนให้ทุกคนรู้ว่าเฮ้ยมีคนช่วยได้นะมาบอกข่าวดังนั้นเราจึงเรียกว่าอะไรครับประกาศข่าวดี ข่าวดีคือมีคนช่วยให้รอดนะเวลาเรารู้เรื่องดีๆเราก็อยากบอกคนอื่นใช่ไหมครับ ตัวอย่างของคนที่รู้เรื่องดีๆแล้วอยากบอกคนอื่นมากเลยอ่ะ ในพระคัมภีร์มี มาริอามักดาเลนา เมื่อได้รู้ว่าพระเยซูกลับคืนชีพสิ่งแรกที่มาริอามักดาเลนาทำคือวิ่งไปบอกคนอื่น ดูสิพระเยซูฉันไปที่พระคูหาฉันเจอพระอาจารย์อย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้นคนไหนเชื่อไม่เชื่อช่างมันประกาศไว้ก่อนสาวกผู้ชายทั้งหลายแหละจริงเหรอมารีมักดาเลนาเธอพูดจริงเหรอ เปโตรกับยอนใช่ไหมนะพระคัมภีร์บอกไว้วิ่งไปดูที่พระคูหา ไม่เห็นศพแล้วเห็นแต่ผ้า ยังสงสัยอยู่ว่าเอ๊ะทำไมเป็นแบบนี้ยังงงๆไม่รู้ว่าพระเยซูเป็นพระเจ้ากลับคืนชีพจากความตาย ซึ่งเรากำลังจะฉลองกันในวันปัสกาใช่ไหมครับ นี่นะครับนั่นคือเหตุผลว่าทำไมเราจึงอยากจะประกาศนะครับ ผมมีคลิปอยู่ อันหนึ่งผมพูดไว้ลง YouTube ไว้นะครับว่าหัวข้อว่าทำไม ชาวคริสต์จึงชักชวนคนให้รู้จักพระเยซู เดี๋ยวผมจะเอาคลิปนี้ลงไปในกลุ่ม LINE ของฆราวาสแพทย์ธรรมด้วยนะครับถ้าใครอยากจะดูได้เลย คลิปนี้ผมไม่ได้พูดคนเดียวผมมีน้องคนหนึ่ง นะครับเขา รู้จักกับผมเนี่ยแล้วก็รู้จักกันผ่านเว็บไซต์ต่างๆที่ผมแค่ทำอะไรอย่างเงี้ยก็คุยกันตั้งแต่ตอนที่น้องเขากำลังจะรับเชื่อละ สัก10 กว่าปีที่แล้วนะครับจนกระทั่งน้องคนนี้เขามาเชื่อพระเจ้าจากที่เป็นพุทธเนาะ มาเชื่อพระเจ้ามาเป็นคริสเตียนคาทอลิก เขาประกาศเชื่อไหมครับว่าแค่10 ปีอ่ะเขาชวนคนมาล้างบาปได้5 คน แล้วเขาบอกว่าเขาประกาศให้คนรู้เรื่องของพระเยซูเนี่ยประมาณ50 คนละ ถามว่าเขา ถ้าใครเล่นโซเชียลมีเดียเร็วๆนี้เลย 2-3 วันเนี้ยมันมีเคสหนึ่ง ที่เขาตำหนิกันว่ามันเหมาะสมหรือเปล่าคือมีคริสตจักรของโปรเตสแตนต์คริสตจักรหนึ่งสมาชิกเนี่ยไปยืนเข้าไปในร้านสุกี้ตี๋น้อย แล้วก็ยืนประกาศเรื่องพระเยซูดังๆในคนอื่นกำลังกินข้าวเลย มันก็เลยมีข้อถกเถียงกันว่าเอ๊ะมันเหมาะสมไหมมันควรไหมมันยังไงไหมนะครับเอาล่ะผมพูดอย่างนี้แล้วกันว่า สปิริตของการประกาศแบบนั้นน่ะ มันก็เป็นสปิริตเดียวกันกับการประกาศของ ชาวคริสต์ทุกกาลสมัยอยู่แล้ว แต่เรื่องกาลเทศะหรือว่ารู้มารยาทไหมเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องส่วนบุคคลนะครับก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเราแยกกันเนาะสปิริตเนี่ยดีแต่การไม่มีมารยาทก็ไม่ดีนะครับแล้วการที่เราไปยัดเยียดให้คนที่เขาไม่อยากจะฟังเขากินข้าวอยู่เขาจะหนีก็หนีไม่ได้เขาสั่งมาแล้ว ถ้าหนีตอนนี้ไม่คุ้มยอมกิน ถามว่าคนกำลังกินบุฟเฟ่เนี่ยร้องเพลงยังไม่ฟังเลย จับจ้องแต่ไอเนื้อแต่อะไรเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้น เหมาะสมไหมอันนี้ถกเถียงกันได้แต่สปิริตอันเนี้ยมีอยู่ในคริสตศาสนามาตั้งแต่แรก นะครับมาตลอด เพราะอะไรเพราะว่า น้องคนนี้ผมคุยกับเขาถามว่าเขามาเชื่อพระเจ้าแล้ว ทำไมเขาถึงต้องประกาศเรื่องพระเจ้าให้คนอื่นล่ะเขาบอกอ๋ออันนึงเลยเขาบอกข้อแรกเลยนะ อันนึงเลยนะครับก็คือ พระเยซูสั่งไว้ พูดง่ายๆคือสั่งเสียก่อนพระองค์ขึ้นสวรรค์คนอื่นก็สั่งเสียก่อนตายเนาะแต่พระเยซูอะสั่งเสียก่อนขึ้นสวรรค์นะพระองค์คืนชีพแล้วพระองค์ขึ้นสวรรค์ต่อหน้าสาวกก่อนขึ้นสวรรค์พระองค์บอกว่าจงไป และล้างบาป พวกเขาทุกคนในนามพระบิดาพระบุตรพระจิตพระองค์บอกว่าบอกสาวกว่าเนี่ย พระองค์จะไปแล้วนะออกไปประกาศเรื่องของพระองค์นะความรอดนี่นะล้างบาปให้พวกเขาด้วยนะ นี่คือคำสั่งสุดท้าย ถ้าใครสักคนสั่งอะไรครั้งสุดท้ายจะไปแสดงว่าคำสั่งนั้นสำคัญ นะครับ ศาสนาคริสต์เนี่ยเป็นศาสนาแห่งความเกื้อกูลช่วยเหลือเจือจุนมาตั้งแต่ concept แรกแล้ว คือพระเยซูมาช่วยเราให้รอด เราไม่ได้รอดด้วยพละกำลังของตัวเองแต่เพียงอย่างเดียว ใช่ไหมครับจำได้ไหมครับเหตุการณ์ของผู้หญิงทำบาป ถูกจับคาหนังคาเขาเลยว่าเนี่ยผิดประเวณีต้องเอาหินทุ่ม มาให้พระเยซู พระเยซูถามคนอื่นว่าใครบ้างไม่มีบาป เอาหินทุ่มผู้หญิงคนนี้เป็นคนแรกเลย ทุกคนก็ไม่กล้าทุ่ม คนแก่ๆพระคัมภีร์เขียนเลยคนแก่ไปก่อน ยิ่งอยู่นานบาปมันยิ่งเยอะนะยิ่งเคยทำเยอะแล้วก็เหลือคนหนุ่มสาวก็เริ่มก็ทำเหมือนกันไปกันหมดนะครับสุดท้าย ไม่มีใครทำโทษผู้หญิงคนนี้พระเยซูถามว่ามีใครลงโทษเธอไหมผู้หญิงคนนี้ไม่มีแล้วเจ้าค่ะพระเยซูบอกว่า งั้นเราก็ไม่ลงโทษเธอ พระเยซูงั้นเราก็ไม่ลงโทษเธอนี่พระเจ้าพูดนะก็จะไม่ลงโทษเธอแต่พระเยซูพูดอย่างนี้จงไปซะและอย่าทำบาปอีกนะ พระองค์คือให้โอกาสทุกคนในการกลับตัวกลับใจตราบใดที่เรายังมีชีวิตนี่คือสิ่งที่ล้ำค่ามากที่พระเยซูสอนและให้กับพวกเราดังนั้นนี่ก็คือทำไม เราจึงกลับมาถึงคำถามว่าเราไม่รู้หรอกว่า เราจะสามารถไปสวรรค์เองได้ไหม concept ในศาสนาคริสต์คือการให้อภัยและช่วยเหลือ ให้คนอื่นได้รับความรอดให้โอกาสทุกๆคน มันอยู่ในคำสอนศาสนาเราอยู่แล้วใช่ไหมครับ อย่างบาง concept อาจจะบอกว่า ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน จะต้องเอาตัวรอดพ้นจากวัฏสงสารหรือใดๆก็ไม่ได้บอกเขาผิดหรือไม่ดีเขาก็สอนดีนะครับแต่ว่า concept ของเขาเนี่ยก็จะต้องเอาตัวเองให้รอดเป็นสำคัญถูกไหมครับต้องทำตนเองให้ดีแล้วก็ไปแต่ศาสนาคริสต์เนี่ย ต้องช่วยเหลือซึ่งกันและการช่วยเหลือผู้อื่น เราจึงเห็นว่าบุคลากรที่โดดเด่นในศาสนาคริสต์ คุณแม่เทเรซาแห่งกัลกัตตาเห็นไหมครับ โอ้ยคนทั้งโลกเห็นเลยว่าช่วยเหลือคนทำไมอยู่นิ่งๆทำความดีนิ่งๆไม่ทำใครเดือดร้อนนั่งนิ่งๆนั่งสวดภาวนา ก็ไปสวรรค์ก็ดีไหมไม่ต้องเหนื่อยแต่ว่าคริสตชนเราจะรู้สึกว่าจะถูกสอนจะถูกหล่อหลอมอยู่ในพระคัมภีร์อยู่แล้วว่าไม่ได้ ไม่ใช่อยู่เฉยๆต้องออกไปนะครับพระเยซูเนี่ยในบทเนี้ยเราเห็นชัดเลยพระเยซูเนี่ยท้าทาย เห็นไหมครับถ้าเกิดผมถามว่า ทะเล กับบนเรืออันไหนปลอดภัยกว่ากัน บนเรือ เราเรียกว่าเนี่ยคือ comfort zone คนเรามักจะกอด comfort zone ตัวเองไว้แน่นมากถ้าเรารู้สึกว่าเราปลอดภัยอะไรแล้วเนี่ยถ้าเราถูกเรียกให้ท้าทายทำสิ่งที่แปลกออกไปเราจะปฏิเสธเราจะอยู่กับที่ตรงเดิมนี่แหละ แต่พระเยซูย้อนภาพกลับไปครับ ภาพก่อนหน้านี้หน่อยย้อนภาพกลับไปก่อนหน้านี้ เห็นไหมครับพระองค์เดินบนน้ำมาเลยบอกมาเถิด โอ้โหเราก็ต้องเห็นใจนักบุญเปโตรเหมือนกันนะถามตัวเอง เฮ้ยพระเยซูอยู่ในน้ำอ่ะ เราจะยอมไปอยู่ในน้ำกับพระองค์หรือเราจะอยู่บนเรือปลอดภัยแต่ในที่นั้นในน้ำเปโตรก็กล้าลงเนาะกล้าลงนะครับแต่ถึงกระนั้นเขาก็กลัวเหมือนกัน แต่กระนั้นเข้าไปอีกพระเยซูก็ไม่ทิ้งเหมือนกัน พระเยซูถามว่าพระเยซูเรียกว่ามาเถิดเนี่ยไม่รู้หรอไม่รู้หรอว่าเปโตรอาจจะจมก็ได้ แต่พระเยซูก็มั่นใจว่าเปโตรเขาก็มีความกล้ามากพอที่จะกระโดดลงมา และเปโตรเป็นใครครับ เป็นสันตะปาปาองค์แรกเป็นผู้นำพระศาสนจักรคนแรกของเรา พระเยซูต้องการคนอย่างนี้แหละ คนที่กล้าที่จะออกจากที่ปลอดภัยของตัวเองเพราะอะไร พระองค์ท้าทายเราตลอดเวลา ศาสนาคริสต์คือท้าทายให้ออกมาจาก comfort zone ให้ออกมาจากการอยู่กับตัวเองแล้วก็สบายเอาฉันรอดละโอเคพอ อยู่ในวัดวาอารามไปทุกวันทุกวันพอ ไม่คุณต้องออกไปทำให้คนอื่นคุณต้องออกไปช่วยคนอื่น นะครับนี่คือสิ่งที่พระเยซูต้องการจากสาวกทุกคนเลย นี่คือความเป็นคริสต์นี่คือความเป็นพระเยซูคริสต์นะครับดังนั้น เราทุกคนนะครับ ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยอยู่ใน การเป็นศิษย์ของพระองค์เนี่ยเราก็จะต้องทำอย่างเดียวกับที่พระองค์ปรารถนาให้เราทำก็คือการที่กล้าที่จะเดินออกจากที่ปลอดภัยดูรูปต่อไปนะครับ ในโลกนี้มันจะมีความลำบากอยู่ พระเยซูไม่เคยสัญญาว่าเราจะ สบายในโลกนี้นะพระเยซูบอกว่าพระองค์สัญญาสวรรค์เอาไว้ เมื่อเราพ้นจากความยากลำบากในโลกนี้แล้วเนี่ยเราจะได้ไปอยู่กับพระองค์ การไปอยู่กับพระองค์ไม่ใช่รางวัลของการทำดีด้วยนะครับ เพราะพระองค์ให้แล้วให้เลยทันทีที่เราล้างบาปพระองค์ให้วันนั้นเลยนะว่า เดี๋ยวไปสวรรค์แต่ขณะที่อยู่ในโลกนี้รักษาสถานะนะการทำความดีของเราอ่ะ เหมือนกับเรื่องในเรื่องลูกล้างผลาญใช่ไหมครับ เรื่องลูกล้างผลาญเนี่ย เราในพระคัมภีร์ใช้คำว่าลูกล้างผลาญและลูกที่ทำดีแล้ว ลูกคนโตทำดีแล้วลูกคนเล็กทำไม่ดี เป็นคนทิ้งพระเจ้าไปเหมือนกับที่อาดัมเอวาเลือกเชื่อปีศาจแล้วทิ้งพระเจ้าออกจากสวน ลูกคนเล็ก ก็เหมือนกัน ทิ้งออกไป แต่วันที่ลูกคนเล็กกลับมาบอกว่าสำนึกผิดแล้วจะขอกลับมา พ่อให้อภัยและให้กลับมาเลย โดยที่ยังไม่ได้ทันได้ถามนะว่า ยังไม่ได้ลูกยังไม่ได้ทำดีอะไรตอบแทนหรือพิสูจน์อะไรอ่ะให้แล้วให้เข้ามาก่อน แล้วหลังจากนั้นความดีที่ลูกต้องทำพิสูจน์ตัวเองคืออะไรก็คือทำเหมือนพี่ตัวเองก็คืออยู่กับพ่อดีๆช่วยพ่อทำงานเห็นไหมช่วยพ่อทำงานเป็นลูกที่ดีของพ่อ เขาก็จะอยู่บ้านพ่อไปตลอดเลย นอกจากว่าเขาจะทำตัวเหมือนเดิมอีกเกเรจะเอาสมบัติพ่อไปล้างผลาญอีก เหมือนอย่างที่พ่อเล่า ที่บอกพ่ออ้างถึงข่าวเนาะใช่ไหมครับพอเป็นลูกที่มันล้างผลาญสมบัติเนี่ยพ่อแม่ก็ไม่อยากให้สมบัติแล้วใช่ไหมครับ ก็อยากให้มันออกไปซะอะไรอย่างนี้นะครับดังนั้นการทำดีของเราจึงไม่ได้ทำดีเพื่อไปสวรรค์เพราะเราได้สวรรค์แล้วทันทีที่เราเชื่อพระเยซูเราได้การันตีละได้ชื่อละ แต่การทำดีของเราเป็นการพิสูจน์ความเชื่อของเรา พิสูจน์ว่าความเชื่อความรักที่เราประกาศว่าเราเชื่อพระเยซูรักพระเยซูจริงหรือเปล่าเพราะทำไมแล้วรักษาสถานภาพการอยู่ในสวรรค์ ของเรา ให้สามารถเหมาะสมที่จะอยู่พิสูจน์ตัวเราเองใช่ไหมครับถ้าเราเป็นพ่ออันนี้เรื่องเราพาสมมติเราสมมติต่อเนาะถ้าเราเป็นพ่อเนี่ยลูกคนหนึ่งบอกว่าขอกลับมาขอโทษพ่อจะ กลับตัวกลับใจแล้วเราก็คงอยากจะเห็นลูกคนนี้ขยันทำงานช่วยที่บ้านใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดคราวนี้กลับมาละแต่มันก็ไม่ทำงานมันขี้เกียจมันเอาแต่กินมันเอาแต่นอนแล้วมันก็ออกไปเที่ยว เราก็คงแบบนี่กลับใจจริงเหรอใช่ไหมครับ ดังนั้นการทำดีก็คือไม่ได้เป็นเงื่อนไข ไม่ได้เป็นเงื่อนไขที่ทำให้เราได้ไปสวรรค์ แต่เป็นเงื่อนไขหนึ่งในการรักษาสถานภาพของการได้ไปสวรรค์แล้วของเรา นะครับดังนั้น เราจึง ไปประกาศเรื่องของพระเยซูให้คนอื่นรู้ นั่นคือเหตุผลที่เราต้องประกาศให้คนอื่นทราบทางรอดนี้เพื่อเขาจะได้รับ โอกาสที่จะได้รับการอภัยที่จะได้รับการกลับตัวกลับใจได้รับโอกาสของสวรรค์เหมือนกับเรานะครับ ดังนั้นนะครับก็สุดท้ายเราทุกคนก็จะได้กลับบ้าน สวรรค์ของเราคือการกลับบ้านนะครับไม่ใช่รางวัลของการทำดี เราตระหนักไว้เลยว่าเรามีสิทธินั้นแล้วเรามีสิทธินั้นมาตั้งแต่แรกแล้วจริงๆแล้วแต่เราสูญเสียสิทธินั้นไปเพราะบาปนะครับพระศาสนาจักรไม่ได้เปลี่ยนคำสอนเหล่านี้เลยนะครับพระศาสนาจักรเพียงแต่บอกเราว่าสำหรับคนศาสนาอื่นหรือคนที่ยังไม่รู้จักพระเจ้า อันนี้ต้องไปอ่านกฎหมายพระศาสนาจักร คำสอนเรื่องนี้เลยนะบอกว่าถ้าเขาได้ทำความดีหรือรักษาคุณธรรมตามมโนธรรมหรือสามัญสำนึกก็ตามแต่ท้ายที่สุดเขาต้องไม่ปฏิเสธพระเยซูนะครับ นั่นหมายความว่าถ้าหากมีคนทำความดีในศาสนาอื่น แล้วเราเคยไปประกาศเรื่องพระเยซูเขานะหรือเขาเคยได้ยินเรื่องพระเยซูแล้วเขาบอกไม่เชื่อ เขาจะไม่ได้รับความรอดผ่านพระเยซูอยู่ดีนะครับไม่ใช่เพราะพระเจ้าไม่ให้นะเพราะเขาจะไม่เอาเอง เมื่อเขาตายไปแล้วเขาก็ไม่เอาเองเพราะว่าเขาไม่เอาตั้งแต่แรกแล้ว มันจะต่างกันตรงนี้เขาก็จะต้องอาศัยความดีของเขา ว่าแล้วมันพอไหมไม่รู้ละแล้วแต่นะครับสำหรับเราเราไม่มั่นใจหรอกว่ามันพอเราก็ขอพึ่งพระเยซูนะครับดังนั้นคำสอนพระศาสนาจักรของเรานะครับก็คือเป็นอย่างนี้นะครับแล้วผมก็ไม่ได้ขัดแย้งอะไรกับคุณพ่อด้วยนะ <laughs> นะครับโอเควันนี้ก็ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ